สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวธาตุน้ำลัคนาราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะเป็นการดูดวงในช่วงเดือนมกราคมนะคะหรือว่าเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในมกราคมปีหน้านี้ความรักของชาวธาตุน้ำนะคะมีแนวโน้มทิศทางที่จะเป็นไปในแบบไหนบ้างทั้งสามสถานะนะคะ แต่ขอย้ำก่อนตรงนี้นะคะว่าอย่างไรก็ดีนี่ก็ไม่ใช่ดวงส่วนตัว ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เหมือนเดิมนะคะ แต่คลิปแบบนี้เนี่ยเป็น general reading เป็นดวงทั่วไป เป็นพลังงานรวมนะ อาจจะตรงมากตรงน้อยหรือไม่ตรงเลยนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้ รับชมไว้เป็น guideline นะคะ เอาล่ะ ชาวธาตุน้ำเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เริ่มต้นด้วยคนโสดก่อนนะคะ คนโสดชาวธาตุน้ำ ความรักของพวกคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะเด็กถือดาบ สิบไม้ หกไม้ เจ็ดดาบ อัศวินเหรียญ อัศวินไม้ มีคนที่ แอนว่ามีคนที่จะ เอ่อ ทักทายกลับมาแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ เป็นคนที่คุณ เรารู้สึกว่ามันความรู้สึกที่ได้จากไพ่อะนะคะ คือ คนคนนี้คุณน่ะแอบส่องแอบดูเขาอยู่ตลอดนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักเมื่อนานมาแล้ว เคยคุยเมื่อนานมาแล้วนะคะ เป็นคนที่คุณกับเขายังอยู่ในสายตาของกันและกัน แต่อาจจะเป็นโลกออนไลน์ อย่างเช่นเขายังส่องคุณ คุณยังส่องเขา แบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้พูดคุยกันโดยตรง แต่ว่าณช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คนคนนี้เขาจะทักมา แต่ว่าการทักมาของเขามันกลับทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้สบายใจอะ ทั้งๆที่คุณน่ะส่องดูคนคนนี้อยู่ตลอดเวลานะ แต่ว่าพอได้กลับมาคุยกันอีกครั้ง มันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกสบายใจหรือว่ารู้สึกแฮปปี้อะค่ะ ขอดูคนคนนี้หน่อยค่ะ ว่าทำไมเขาถึงทักทายกลับมาหาเราอะค่ะ เหงาอะ เขารู้สึกว่าเขาเหงา เขาไม่มีใครนะคะ การทักทายกลับมาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าแบบกลับมาเพราะว่าสนใจหรือคิดถึงเราอะไรนักหนานะคะ แต่เหมือนกับว่าทำเพราะว่าตัวเองเนี่ย ณ เวลานี้ไม่มีใครแล้ว หรือว่าอยู่ในช่วงที่ ชีวิตมีปัญหายากลำบาก อยากหาใครสักคนรับฟัง อยากหาใครสักคนหนึ่งเพื่อที่จะระบาย หรืออยากหาใครสักคนหนึ่งเพื่อที่จะปรึกษานะคะ ก็เลยนึกถึงเราแล้วก็ทักทายเรากลับมานะคะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อ แอนว่าการทักทายของเขานะคะ ก็ยังไม่ได้มีใจความสำคัญอะไรมากมาย ทุกอย่างที่พูดออกมาก็เป็นเรื่องของ อย่างที่บอกนะว่าระบายปัญหาของตัวเองนะคะ พูดถึงปัญหาของตัวเองนะคะ แล้วก็เหมือนโยนหินถามทางว่าถ้าเขาแสดงออกแบบนี้เราจะรู้สึกแบบไหน หรือว่าเรายังรู้สึกกับเขาเหมือนเดิมอยู่ไหม ยังคิดถึงเขาอยู่หรือเปล่านะคะ ยังอยากคุยกับเขาอยู่หรือเปล่า ทักทายมาแบบเช็คเรตติ้งตัวเองนะนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ คุณนิ่งๆไว้ดีกว่า ไพ่แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปอะไรกับเขาเลย เพราะว่ายังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้หรอกกับคนคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูสถานการณ์ไปก่อนดีกว่านะคะ ว่าเขาจะมาไม้ไหนนะคะ ไพ่แนะนำว่าเขามายังไงให้เราไปอย่างนั้นแหละนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งไว้ใจเขามากนะ เพราะว่าคนเราเนี่ยนะคะ ช่วงเวลาที่ไม่ได้เจอกันเขาอาจจะเปลี่ยนไปแค่ไหนแล้วเราก็ไม่รู้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าเพิ่งไปไว้ใจเขามากนะคะ เหมือนไพ่คำแนะนำใบเนี้ยนะคะ Boundarious นะคะ ก็คือปกป้องตัวเองก่อนนะคะ เราต้องมีเกราะบางอย่างนะคะ อย่าเพิ่งไปเปิดใจให้เขาหมดนะคะ อย่างที่บอกนะไพ่ Glow นะคะ คือ คนเราเนี่ยเติบโตขึ้นนะ เวลาหนึ่งเขาเป็นแบบเนี้ยเรารู้จักเขาในรูปแบบนี้ แต่ว่าเมื่อถึงเวลาหนึ่งที่เขาเติบโตขึ้น เขาอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่เราเคยรู้จักแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปอะไรกับเขามากนะคะ ดูๆไปก่อนนะคะ โอเค สำหรับคนโสดนะคะ ทีนี้มาถึง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ความรักของพวกคุณในช่วงเดือนมกราคมเป็นยังไงบ้างคะ ทิศทางแนวโน้ม The Fool ค่ะ เด็กถือดาบ สิบไม้ เจ็ดดาบ สิบเหรียญ ก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่ยังเป็นอิสระต่อกันนะคะ ยังเป็นความสัมพันธ์แบบดูเชิงกันอยู่หรือว่าดูดูกันไปก่อน ยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่จะมีการพัฒนานะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีบางคู่ห่างๆกันไป หรือไม่ค่อยได้ติดต่อกันนะคะ หรือเขาไม่ค่อยจะสม่ำเสมอเท่าไหร่ในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ อีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็จะติดต่อกลับมาใหม่นะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ แล้วความรู้สึกที่เขามีต่อเราในตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ก็อย่างที่บอกเนาะว่า อาจจะเป็นทั้งเราทั้งเขาก็ได้แหละไม่ใช่แค่เขานะคะว่ายังมองความสัมพันธ์นี้เป็นแค่โอกาสหนึ่งในชีวิตอยู่ดูๆไปก่อนนะคะตัวเขาเนี่ยยังไม่ไม่คิดที่จะขยับขยายความสัมพันธ์มากนักนะคะแล้วก็เป็นคนที่ มองหาโอกาสใหม่ๆนะคะเจ็ดถ้วยสามไม้นะคะมองหาโอกาสใหม่ๆในชีวิตอยู่ยังรู้สึกว่าเจอเราแล้วแต่ยังรู้สึกว่าเอออาจจะมีคนที่ใช่มากกว่านี้หรือเปล่าอย่าเพิ่งปิดโอกาสตัวเองนะเวลานี้เรายังมีโอกาสเลือกเราเลือกไปก่อนแบบนี้นะคะเพราะว่าถ้าให้สถานะแล้วก็จะกลายเป็นว่าเราไม่สามารถที่จะเจอคนอื่นได้อีกหรือปิดโอกาสตัวเองแบบนั้นน่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาเขารู้สึกว่าคนคนนี้เขายังพร้อมที่จะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ๆหรือเขายังไม่ได้ปิดตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้คุณน่ะคาดหวังหรือว่าไปปิดใจตัวเองเหมือนกันนะคะถ้าตัวเขามีสิทธิ์มองคนใหม่ๆมองหาโอกาสใหม่ๆนะคะตัวเราแน่นอนก็มีสิทธิ์นะคะยังมีสิทธิ์ที่จะเจอคนใหม่ๆหรือมองหาคนใหม่ๆได้เหมือนกันนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ เด็กถือถ้วย ก็ยังคงยังคงดำเนินไปในแบบรูปแบบความสัมพันธ์นี้นะคะยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนยังมีการพูดคุยกันอยู่นะคะยังก็คือมีความสุขในแบบนี้แหละนะคะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยตัวคุณก็ไม่ค่อยซีเรียสกับเขาเท่าไหร่คุณเองก็รู้สึกเหมือนกันแหละว่าเออไม่ใช่ก็บายนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่ตัวเขาอย่างที่บอกอาจจะเป็นทั้งคุณและเขานะคะที่แอนบอกไปเมื่อสักครู่ว่าต่างยังมองกันเป็นแค่โอกาสหนึ่งในชีวิตนะคะถึงแม้ว่าเงียบหายไปไม่เป็นไรอะพอเมื่อไหร่ติดต่อมาละกันแบบนี้นะคะซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณก็ไม่เครียดด้วยแอนชอบนะเพราะว่าถ้าตัวเขามาแบบนี้เราไปแบบนี้มันก็จะได้ไม่เครียดเราเองก็ไม่ได้คาดหวังกับเขาเยอะนะคะเขามองเราเป็น choice จ้าฉันก็มองคุณเป็น choice แบบนี้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขามาห้าเราไปห้าแบบนี้มันจะดีกับเราในในในแบบที่ว่า เราไม่ต้องไปวิ่งตามเขามากเกินไปและถ้าถึงวันหนึ่งมันไม่ใช่เรามีโอกาสที่จะถอนใจกลับมาไม่ต้องเสียใจเยอะไม่ต้องเจ็บเยอะนะคะเพราะว่าเขาเองก็ยังไม่ได้ไม่ได้แบบเออมีทิศทางกับเราอะนะคะเนี่ย นะคะ Boundaries คุณก็ยังคง มีกำแพงมีการปกป้องตัวเองนะคะในความรู้สึกอยู่แล้วก็ยังเติบโตได้ยังพร้อมที่จะเจอคนใหม่ยังยังวางตัวในแบบที่ว่าโอเคถ้าวันข้างหน้ามันไม่ใช่นะเรามีโอกาสที่จะไปเจอคนอื่นๆนะคะหรือความรู้สึกของคุณนะไพ่ growth หมายถึงว่าคุณโตขึ้นจากในอดีตละในอดีตเราอาจจะมีมุมมองความรักแบบต้องสมหวังนะต้องใช่นะแต่พอโตขึ้นเรารู้สึกได้แล้วว่าโอเคไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ใช่ก็ก้าวต่อไปข้างหน้านะคะเหมือนกับว่าความสัมพันธ์มันมีแบบแผนน่ะนะคะ abundance planning คือมีมีทิศทางมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นนะคะในการที่จะวางแผนว่าโอเคเราจะไม่เสียเปรียบหรือจะไม่มีใครได้เปรียบในความสัมพันธ์นี้นะนะคะทุกคนจะต้องเท่าเทียมกันหรือว่าเขาให้อย่างที่บอกนะคะเขาให้ใจเราสิบเราให้ใจเขาสิบเขาให้ใจเรายี่สิบเราก็ค่อยให้ใจเขายี่สิบค่อยๆพัฒนาค่อยๆเป็นแบบเป็นแผนต่อไปนะคะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ทีนี้มาถึงความสัมพันธ์แบบคนคุย เออ คนมีคู่ขออภัยค่ะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ คนมีคู่ชาวธาตุน้ำค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ความสัมพันธ์ของคุณ ขอดูหน่อยในเดือนมกราคม Hierophant The Star The Hermit ห้าดาบนะ หกไม้ Justice คู่ไหนที่มีปัญหากันนะคะ ถ้าคุณมีปัญหากันไม่ได้เจอกันหรือทะเลาะกันหรือห่างกันในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ มีโอกาสมากๆที่เขาจะกลับมาง้อหรือว่าได้รับการติดต่อจากคนที่ห่างหาย ถ้าเขาเงียบหายไปนะคะ ถ้าแฟนเราเงียบหายไปในช่วงนี้นะคะ หรือว่ามีปัญหากันนะคะ มีโอกาสที่เขาจะกลับมานะคะ กลับมาง้อกลับมาขอโทษ หรือว่าติดต่อกลับมาเพื่อที่จะสานสัมพันธ์กับเราต่อไป สุดท้ายแล้วไม่ว่ามีปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ขอให้คุณมั่นใจว่าเขาเลือกเรานะ ยังไงซะเขาก็จะเลือกคุณนะคะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อยค่ะ หกไม้อย่างที่บอกนะ เรากับเขาผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ คุณน่ะเคียงข้างเขามาหลายสถานการณ์ละนะคะ ตั้งแต่อาจจะคบกันตั้งแต่ไม่มีอะไรจนถึงตอนนี้สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกันแล้วเป็นต้นนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีปัจจัยอะไรเข้ามาเป็นปัจจัยที่สามที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะแบบหยุดชะงักหรือมีปัญหาไปบ้างในบางโอกาสนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะ อย่างที่บอกไม่ว่ายังไงก็ตามใจเขาอยู่กับเรา ไม่ว่ายังไงก็ตามใจเขาเลือกเรานะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ ควีนเหรียญ The Sun นะคะ Temperance เด็กเหรียญ สี่ถ้วย แล้วก็ Judgment โอ อย่างที่บอกนะคะ ว่าคุณกับเขาน่ะเป็นคู่กันแล้ว ถูกกำหนดมาให้เป็นคู่กันนะคะ คู่ไหนที่เป็นครอบครัวขอให้รู้ว่าจะมีลูกเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามเขาจะเป็นตัวเชื่อมโยงนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางอื่นใดเลย เพราะว่าคุณกับเขาว่าถูกลิขิตมาให้เป็นคู่กันและกัน เป็นครอบครัวเป็นคนของกันและกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดเหตุผลเกตเออขออภัยค่ะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นก็ตามนะคะอย่าเอามาใส่ใจ อย่าเอามาเป็นอารมณ์ หรือว่าอย่าเอามาเป็นปัจจัยที่ทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยมันต้องพังทลายลงนะคะ ถ้าเรายังอยากประคับประคองครอบครัวของเราไว้นะคะ ขอให้เราใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวค่ะ ขอให้คุณเป็นควีนเหรียญนะคะ ให้คุณรู้ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ เรานิ่งๆสวยๆเชิดๆเอาไว้นี่แหละนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยเขากลับมาไปไหนไม่รอดหรอกนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ไพ่บอกนะคะ Bardarius กับ Glow นะคะ สร้างเกราะป้องกันให้กับให้กับความสัมพันธ์ของเราค่ะ อย่าไปเอาไฟนอกเข้ามาหรือว่าอย่าไปเอาคนอื่นเข้ามา ถ้าถ้ามีใครที่จะมาพูดมาเป่ามาปั่นนะคะ อย่าไปเอาเขามาเป็นสาระในครอบครัวนะคะ ค่อยๆเติบโตไปด้วยกัน ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่หยั่งรากลึก และพร้อมที่จะเติบโตไปข้างหน้า คุณเห็นรากแก้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อย่าไปสนใจอะไรภายนอกมากเกินไปนะคะ โฟกัสที่คนในครอบครัวเราเป็นหลักก็พอนะคะ หรือ abundance planning นะคะ ถ้าปัญหาของพวกคุณนะคะ มันคือเรื่องเงิน หรือว่ามันคือเรื่องทรัพย์สินนะคะ ก็ขอให้รู้ว่าเอ่อเราต้องจัดการบริหารให้ดีนะคะ อย่าให้สิ่งนี้มันเป็นปัญหากับเราในอนาคต ต้องเก็บหอมรอมริบนะคะ มีการวางแผนอนาคตด้วยกัน บางคู่เปิดบัญชีด้วยกัน เก็บเงินด้วยกัน ซื้ออสังหาด้วยกันนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เติบโตไปข้างหน้าน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเลยชาวธาตุน้ำค่ะ คุณกับเขาอะยังไงซะก็คือครอบครัวยังไงซะก็คือ อยู่ตรงเนี้ยความรักมันยังอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ไปไหนนะคะ โอเค ชาวธาตุน้ำ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ